คดีควายหายสองผัวเมียกลายเป็นแพะถูกขังนาน แปด เดือนได้อย่างไร โดยพันตำรวจเอกวิรุธ สิริสวัสดิ์บุตร ช่วงนี้มีเรื่องที่ประชาชนร้องเรียนว่าไม่ได้รับความยุติธรรมเป็นข่าวใหญ่อยู่สองคดีคือ กรณีที่นางพิมชนกภรรยาของนายธนพลสวคน ถูกตำรวจแม่อายจังหวัดเชียงใหม่เจ็ดคนยัดข้อหา จับตัวไปคุมขังไว้ในป้อมยามตำรวจ เรียกค่าไถ่ ห้าแสน บาท แต่ต่อรองกันไปจนเหลือ สามแสน บาทเหตุเกิดตั้งแต่วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมเวลาเกือบ สี่ เดือน แต่จนกระทั่งป่านนี้การสอบสวนคดีอาญาของตำรวจภูธรภาค ห้า ก็ยังไปไม่ถึงไหน มีแต่คำพูดเลื่อนลอยของตำรวจผู้ใหญ่ว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายอยู่ระหว่างการสอบสวนทางวินัย แต่ในส่วนคดีอาญาตำรวจได้รับคำร้องทุกข์แบบมีเลขคดีในวันที่ไปแจ้งความกล่าวโทษต่อผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า แล้วหรือไม่ นายธนพลเองก็ไม่แน่ใจซ้ำยังถูกเรียกไปสอบปากคำซ้ำซาก ทั้งที่ได้เคยให้ไว้อย่างละเอียดพร้อมหลักฐานต่างๆไปหมดแล้ว ถามโน่นถามนี่ พิมพ์บ้างไม่พิมพ์บ้าง ไม่จบสิ้นแสนเบื่อหน่าย ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายธนพลจึงทำหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ให้ใช้อำนาจผอ.ศูนย์ดำรงธรรมตามประกาศของคสช.ที่ เก้าสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และข้อบังคับกระทรวงมหาดไทยซึ่งนายกรัฐมนตรีว่าการออกให้ในฐานะผู้รักษาการตามปวิอาญาสั่งให้พนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองเข้าควบคุมการสอบสวนคดีนี้ตามกฎหมาย แต่ผู้ว่ากลับละล้าละลังในการใช้อำนาจดังกล่าว เนื่องจากเกรงว่าจะทำให้มีปัญหา และตำรวจก็ไม่ยอมส่งสำนวนให้ตรวจสอบตามที่สองฝ่ายถือปฏิบัติกันตลอดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเก้า เนื่องจากในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้ถูกคนที่เป็นผบตรขณะนั้นออกคำสั่งที่มิชอบด้วยกฎหมาย ห้ามไม่ให้พนักงานสอบสวนส่งสำนวนให้ผู้ว่าหรือนายอำเภอตรวจสอบ เมื่อแจ้งมาใครฝ่าฝืนจะถูกลงทัณฑ์ทางวินัย ส่งผลให้อำนาจสอบสวนถูกผูกขาดไว้กับตำรวจแห่งชาติในทางพฤตินัยอย่างเบ็ดเสร็จ ก่อให้เกิดปัญหาต่อประชาชนผู้ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการสอบสวน สร้างความเสียหายร้ายแรงต่อกระบวนการยุติธรรมของชาติมากว่า หก ปี จนกระทั่งบัดนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ยังไม่ได้สั่งการหรือควบคุมให้ตำรวจปฏิบัติตามกฎหมาย ตามที่นายกฤษดาบุญราชปลัดกระทรวงมหาดไทยเคยรายงานปัญหาให้ทราบไว้เมื่อหลายปีก่อนแต่อย่างใด ปัจจุบันเมื่อมีประชาชนร้องเรียนเกี่ยวกับความไม่เป็นธรรมในการสอบสวนอะไรผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอส่วนใหญ่จึงทำการเพียงมีหนังสือแจ้งให้ผู้บังคับการตำรวจหรือหัวหน้าสถานีตรวจสอบรายงานมาให้ทราบเท่านั้นทำหน้าที่กันไม่ต่างจากนายไปรษณีย์แต่อย่างใด ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนายธนพลและภรรยาได้ไปติดตามเรื่องที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพร้อมชูป้ายทวงถามความยุติธรรมว่าโควิดคิดว่าแย่แต่ถ้าถูกตำรวจรีดทรัพย์แย่ยิ่งกว่าขณะนี้ไม่มีใครตอบได้ว่าในส่วนคดีอาญารัฐบาลโดยตำรวจแห่งชาติหรือปปท.จะออกหมายเรียกตำรวจทั้งเจ็ดมาแจ้งข้อหาหรือเสนอศาลออกหมายจับเหมือนกรณีประชาชนถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดอาญากันเมื่อใดจะใช้เวลานานกี่เดือนหรือกี่ปี นี่คือความเดือดร้อนและความอยุติธรรมต่อประชาชนผู้เสียหายในกรณีที่ต้องแจ้งความกล่าวหาตำรวจว่าปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ในส่วนของผู้ต้องหายังมีผู้คนได้รับความเดือดร้อนแสนสาหัสทั้งที่เป็นข่าวและไม่เป็นข่าวอีกมากมายเช่นในกรณีสองผัวเมียคือนายบุญเลี้ยงมงคลกุลและนางสมมาตรคามวาสีถูกตำรวจสภ.ชำนิจังหวัดบุรีรัมย์เสนอศาลออกหมายจับข้อหาลักควายสามตัวของนายกำจัดนวชาติคนในพื้นที่ใกล้กัน นายบุญเลี้ยงถูกจับเพราะมีหลักฐานว่าขับรถปิกอัพไปจอดอยู่ริมถนนห่างจากบริเวณที่ควายของนายกำจัดผูกไว้และหายไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานทั้งจากปากคำของนายกำจัดที่ยืนยันหลังจากไปขอให้เจ้าแม่ออนอุมาหรือร่างทรงประจำหมู่บ้านช่วยชี้แนะบอกรูปพรรณสันฐานคนร้ายให้ตรงกับรูปร่างหน้าตาของนายบุญเลี้ยงและภรรยา หลังจากนั้นได้มีการสอบพยานแวดล้อมเพิ่มอีกหกปากยืนยันตรงกันว่าเห็นสองผัวเมียจอดรถอยู่บริเวณที่ควายหายไปเช่นกันตำรวจสอบสวนแล้วเชื่อมั่นว่าทั้งสองเป็นคนร้ายลักควายสามตัวไปแน่นอนจึงเสนอศาลให้ออกหมายจับทันทีเมื่อจับตัวตามหมายมาได้เนื่องจากนายบุญเลี้ยงและภรรยาไม่ได้หลบหนีไปไหนก็ได้ให้การปฏิเสธโดยบอกว่ารถปิกอัพของตนที่บรรทุกควายสองตัวซึ่งซื้อมาใหม่ได้ไปเกิดอุบัติเหตุขับตกคูน้ำในบริเวณนั้นทำให้ควายทั้งสองเตลิดหายไปด้วยและไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับควายสามตัวของนายกำจัดที่หายไปแต่อย่างใดแต่ตำรวจพูดแข็งขันว่ามีพยานหลายปากยืนยันประกอบกับนายบุญเลี้ยงและภรรยามีปัญหาถูกดำเนินคดีเรื่องลักควายในจังหวัดบุรีรัมย์อีกสองท้องที่จึงทำให้เชื่อมั่นว่าน่าจะเป็นผู้กระทำผิดแน่นอนและเป็นคนร้ายสำคัญจึงไม่ยอมให้ประกันตัวซ้ำยังค้านต่อศาลเมื่อถึงเวลาต้องนำตัวไปฝากขังอีกด้วย นายบุญเลี้ยงและภรรยาถูกคุมตัวส่งเข้าเรือนจำทันทีไม่มีโอกาสได้พบเพื่ออธิบายเรื่องราวต่อใครไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านปลัดอำเภอและนายอำเภอหรือแม้กระทั่งอัยการเพื่อบอกเล่าความจริงอะไรที่ตำรวจไม่ยอมรับฟังและจดบันทึกไว้ให้ปรากฏทำให้อัยการได้สั่งฟ้องคดีไปตามที่ตำรวจสรุปคล้ายนิยายสอบสวนส่งให้พิจารณาแต่ต่อมาศาลได้พิพากษายกฟ้องอัยการไม่อุทธรณ์คดีเป็นอันถึงที่สุดสรุปว่านายบุญเลี้ยงและภรรยาคือผู้บริสุทธิ์ที่ถูกตำรวจจับกุมไปคุมขังอยู่ในเรือนจำนานถึงแปดเดือนส่วนคนร้ายลักควายตัวจริงยังคงลอยนวลต่อไป กระทรวงยุติธรรมบอกว่ารัฐมีมาตรการเยียวยาต่อผู้บริสุทธิ์ที่ต้องสูญเสียอิสรภาพเช่นนี้โดยมีสิทธิ์ไปรับเงินค่าติดคุกวันละห้าร้อยบาทได้ซึ่งไม่ใช่ทางออกที่แท้จริงของปัญหากระบวนการยุติธรรมทางอาญาไทยแต่อย่างใด สองผัวเมียต่างร่ำไห้หลังพ้นมลทินบอกว่าถ้าตำรวจสอบสวนอย่างรอบคอบก็จะรู้ว่าตนไม่ได้เกี่ยวข้องและไม่ต้องการให้มีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นกับใครอีก อย่างไรก็ตามหลังศาลพิพากษายกฟ้องอัยการไม่อุทธรณ์ตำรวจผู้ใหญ่ก็ยังปักใจเชื่อว่าสองผัวเมียน่าจะเป็นคนร้ายลักควายในคดีนี้เนื่องจากยังมีกรณีถูกดำเนินคดีลักษณะเดียวกันอีกสองท้องที่ แต่ทั้งสองกรณีพยานหลักฐานอะไรก็ไม่ชัดเจนเช่นกันคดีหนึ่งหลังควายหายเจ้าของสงสัยว่าเป็นนายบุญเลี้ยงจึงได้โทรศัพท์ไปหาแต่ไม่ยอมรับสายกลับได้ยินแต่เสียงกำลังต้อนควายเชื่อว่าเป็นของตนแน่ๆอาชีพตระเวนรับควายในภาคอีสานหรือนายฮ้อยประเทศไทยก็ไม่ต่างจากพ่อค้าของเก่าเสี่ยงต่อการตกเป็นผู้ต้องหาต่อตำรวจได้ง่ายโดยเฉพาะข้อหาลักทรัพย์หรือรับของโจรเพราะไม่รู้ว่าควายหรือของเก่าที่มีคนเอามาขายถูกใครลักขโมยมาแต่เมื่อใดบ้างหรือไม่ แม้ควายหลายตัวจะถูกลักมาแต่การกระทำผิดอาญาทุกเรื่องต้องมีเจตนาโดยรู้อยู่อย่างชัดแจ้งว่าเป็นทรัพย์ที่ถูกขโมยมาขายให้ตนแล้วมีหรือที่คนขายของซึ่งลักขโมยมาจะพูดเช่นนั้น การสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานอย่างรอบด้านด้วยจิตใจที่เป็นธรรมเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์หรือเจตนาแท้จริงของผู้ที่ถูกกล่าวหาจึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งแต่สำหรับระบบการสอบสวนคดีอาญาที่ล้าหลังของไทยหากตำรวจปักใจเชื่อว่าใครทำผิดแล้วแม้พยานหลักฐานจะไม่ชัดเจนหรือแม้กระทั่งรู้ในเวลาต่อมาว่าไม่ได้เป็นผู้กระทำก็ต้องหาวิธีสอบสวนสรุปสำนวนเสนอให้อัยการสั่งฟ้องให้ได้ หลังจากจับตัวนายบุญเลี้ยงกับภรรยาตำรวจก็สอบสวนวกวนไปมาจนน่ารำคาญเลยตัดบทไปว่าไม่ขอให้ปากคำอะไรในชั้นสอบสวนแต่จะไปให้การชั้นศาลแทนเช่นเดียวกับครูจอมทรัพย์เป็นเหตุให้อัยการไม่มีพยานหลักฐานหรือแม้กระทั่งข้อมูลอะไรจากฝ่ายผู้ต้องหาในการพิจารณาสั่งไม่ฟ้องหรือให้สอบสวนเพิ่มเติมทำได้เพียงสั่งฟ้องไปปล่อยให้ผู้ต้องหาไปให้การพิสูจน์ความจริงในชั้นศาลเอาเอง นอกจากนั้นปัญหาสำคัญและร้ายแรงในปัจจุบันก็คือการสั่งไม่ฟ้องอาจถูกผู้บัญชาการตำรวจภาคทำความเห็นแย้งแบบมั่วๆเสนอให้อัยการสูงสุดพิจารณาซึ่งจะก่อให้เกิดปัญหากับตนเองตามมาได้ นี่คือระบบงานสอบสวนที่วิปริตของไทยที่ส่งผลให้บุคคลผู้ไม่ได้กระทำผิดต้องติดคุกอยู่ในเรือนจำระหว่างการพิจารณาหรือแม้กระทั่งโดยคำพิพากษาของศาลกันมากมายในปัจจุบันสืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์